นี่คือ 5 อาหารที่คุณทานแล้วไม่มีทางอ้วนแน่นอนครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง 5 อาหารครับ ที่ต่อให้คุณกินให้ตายยังไงก็ไม่มีทางที่จะอ้วนขึ้นแน่นอนครับผม ต้องบอกงี้ว่าหลายๆคนครับพยายามที่จะลดไขมันส่วนเกิน พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ แต่มีอาการกลัวอาหารนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงอาหาร 5 อย่าง ที่คุณไม่จำเป็นจะต้องกลัวเลย คุณสามารถทานได้แบบแทบจะเรียกว่าไม่จำกัดเลยทีเดียวครับ และมันทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีรูปร่างที่ดีขึ้นมากๆด้วยเช่นกันครับผม จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมต้องขอขอบคุณทาง Office 2ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่เลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit 2ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับมาทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของอาหาร 5 อย่าง ที่ทำให้เราไม่มีทางอ้วนกันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มาในอย่างที่1ครับผมนะครับนั่นก็คือผักนั่นเองครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผักนะครับคืออาหารจากธรรมชาติที่ไม่มีวันทำให้คุณอ้วนได้นะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าในตัวของผักครับผมจะมีในส่วนของไฟเบอร์นะครับแล้วก็น้ำเป็นหลัก ซึ่งสารอาหารที่อยู่ในผักครับผมจะมีในต่อไปนี้คือ 1 คือวิตามิน 2 คือแร่ธาตุและ 3 คือ phytonutrient นั่นเองครับอาจจะมี carb ที่แฝงอยู่บ้างเล็กๆ น้อยๆ แต่ไม่มีผลในเรื่องที่ทำให้เราสะสมไขมันได้เลยครับ องค์การอนามัยโลกนะผมได้มีการ recommend และเป็นการแนะนำไว้ว่าคนเรานะผมถ้าเกิดว่าต้องการที่จะได้รับในส่วนของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็ phytonutrient ที่มากเพียงพอครับ เราจำเป็นที่ต้องทานผักวันละ 400 กรัม หรือวันละ 5 ทัพพีเลยทีเดียวครับ ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ว่านี่คือปริมาณเกือบจะครึ่งโลเลยนะครับ และพลังงานที่ได้ก็ต่ำมากๆครับผม ผมท้าให้ลองเลยนะผมให้คุณกินผักเนี่ยนะครับวันละกิโล คุณก็ไม่มีวันที่จะอ้วนขึ้นได้แน่นอนครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือในตัวของผักแล้วก็ตัวของ phytonutrient ตรงนี้ครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะผมที่เยอะมาก และไฟเบอร์จะไปยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราทำให้ผลเลือดในร่างกายของเรามีความเป็นปกติเพิ่มมากขึ้นครับผมครับและช่วยดักจับในส่วนของไขมันเลวที่อยู่ในร่างกายแล้วก็อยู่ในกระแสเลือดของเราเนี่ยได้ดีมากๆครับผมดังนั้นผักคืออาหารอย่างแรกที่เราสามารถทานได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลยครับ มาในอย่างที่2ครับผมนั่นก็คือในส่วนของโปรตีนที่มาจากธรรมชาตินั่นเองครับโปรตีนที่มาจากธรรมชาติในที่นี้ผมหมายถึงในส่วนของเนื้อสัตว์เท่านั้นนะครับโดยเนื้อสัตว์ที่เราจะทานที่ไม่ทำให้เราอ้วนครับผมก็คือเนื้อสัตว์ประเภท lean meat นะครับทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อวัวอะไรก็ได้ที่ไม่ติดมันหลายคนถามว่าเนื้อหมูทานได้ไหมเนื้อหมูสามารถทานได้นะครับพูดในฐานะของลูกแม่ค้าหมูนะครับคือในเนื้อหมูครับผมนะครับมันจะมีพลังงานสูงมากกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นก็จริงเนื่องจากว่ามันมีไขมันที่เยอะใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น lean meat เช่นสันในและสันนอกอย่างเงี้ยนะครับผมมีพลังงานเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ต่างจากในส่วนของเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่เท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นการทานเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวหรือเนื้อชนิดใดก็ตามที่เป็น lean meat คือไม่ติดมันครับจะไม่สามารถทำให้คุณอ้วนได้สาเหตุนะครับผมเป็นเพราะว่าในตัวของโปรตีนที่มาจากธรรมชาติครับมันมี density คือมีความหนาแน่นแล้วก็มี volume ที่สูงครับผมเมื่อเราทานเข้าไปแล้วนะครับจะทำให้ร่างกายต้องออกแรงย่อย จะต้องทำการย่อยอย่างหนักครับผมมันต้องสู้กับตัวของ density ของตัวของเนื้ออาหารครับและต่อมาคือในส่วนของโปรตีนเหล่านี้นะผมจะมีกรดอะมิโนนะครับในปริมาณที่สูงมากนะครับใน100 กรัมของเนื้อสัตว์ครับผมจะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 22-24 กรัมนะครับโดยกรดอะมิโนเหล่านี้ครับผมเมื่อเดินทางเข้าสู่ร่างกายแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับผมมันจะเป็นกรดอะมิโนที่เข้าไปซ่อมแซมในส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อผิวหนังเส้นผมไปเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันระบบประสาทระบบสมองของเราครับผมร่างกายต้องการกรดอะมิโนมากขนาดนั้นดังนั้นการทานเนื้อสัตว์ที่เป็น lean meat ครับผมจะทำให้ร่างกายและฟังก์ชันของร่างกายพื้นฐานของคุณมีความเป็นปกติและในมุมของฮอร์โมนครับผมนะครับการทานโปรตีนในปริมาณที่สูงครับผมนะครับจะทำให้เรามีการหลั่งของฮอร์โมนที่ชื่อว่าเปปไทด์ YY นะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนประเภท satiety hormone ก็คือฮอร์โมนแห่งความพึงพอใจครับทำให้เรารู้สึกอิ่มนั่นเองและประกอบควบรวมกับตัวของฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนความอิ่มเนี่ยก็จะถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่สูงมากเช่นกันและมากไปกว่านั้นครับผมนะครับตัวของโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ครับผมจะกระตุ้นทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า TEF นะครับ Thermic Effect of Food ก็คือการที่ร่างกายยกระดับของการเผาผลาญเพิ่มสูงขึ้นจากการที่มันต้องพยายามย่อยอาหารเหล่านี้ครับผมทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายของเราเพิ่มขึ้น 15-20% ในช่วงที่เราย่อยอาหารอยู่นั่นเองครับดังนั้นการทานโปรตีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสัตว์จากธรรมชาติครับจะทำให้คุณลีนขึ้นมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นและไม่มีทางทำให้คุณอ้วนแน่นอนครับมาในอย่างที่3ครับผมนั่นก็คือในส่วนของเครื่องเทศนั่นเองครับเครื่องเทศก็จะมีในส่วนของพวกกะเพรายี่หร่าผักชีตะไคร้ต้นหอมอะไรพวกนี้นะครับผมพวกนี้นะครับคือเป็นอาหารประเภทที่ช่วยเพิ่มกลิ่นและก็รสชาติให้กับตัวของอาหารของเราครับและมันเป็นสมุนไพรนะครับผมพลังงานที่เราได้จากส่วนของเครื่องเทศตรงนี้ครับผมนะครับมีต่ำถึงต่ำมากๆคือหลัก10แคลนะครับไม่สามารถทำให้คุณอ้วนได้แน่นอนต่อให้คุณกินกระเทียมเป็นพวงกินพริกเป็นกำอย่างนี้นะผมคุณก็ไม่มีทางอ้วนแน่นอนอันนี้คือผมบอกเลยครับดังนั้นไอตัวของ เครื่องเทศเหล่านี้ครับผมนอกเหนือจากการที่มันไม่ทำให้เราอ้วนแล้วนะครับมันยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับผมช่วยปรับสภาพอารมณ์ให้กับร่างกายของเรานะครับและช่วยในเรื่องของการต้านสารก่อมะเร็งกับร่างกายของเราด้วยเช่นกันนอกเหนือจากนี้ครับผมนะครับการใช้เครื่องเทศในการประกอบอาหารครับจะทำให้อาหารที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อเช่นแบบเหมือนพวกไก่พวกเนี้ยแบบที่มันดู plain ๆน่าเบื่อน่าเบื่อหรือพวกปลาพวกนี้นะครับมันมีรสมีชาติแล้วมีกลิ่นที่น่าทานมากขึ้นครับผมดังนั้นใส่เข้าไปเลยบางคนเนี่ยกินอาหารจืดๆนะครับคือแบบเหมือนกินจืดอะแบบไม่ยอมปรุงไม่ยอมอะไรเลยผมบอกตรงนี้นะว่าพริกไทยพริกป่นหรือว่าแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นเครื่องเทศนะครับผมที่ใช้ในการปรุงรสครับผมอเรกาโน่พวกนี้นะครับใส่เข้าไปเลยสาดมันเข้าไปเลยครับผมนะครับมันทำให้อร่อยและคุณไม่มีทางที่จะอ้วนแน่นอนและที่สำคัญคืออาหารที่คุณกินมันก็จะดีงามครับผมทำให้คุณสามารถที่จะ maintain การ diet ของคุณเนี่ยไปได้แบบยาวๆโดยที่คุณไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนั่นเองครับผมมาในอย่างที่4ครับผมนะนั่นก็คือสาหร่ายปรุงรสนั่นเองครับอันนี้ผมต้องขอพูดถึงตัวของ nutrition fact ของตัวของสาหร่ายปรุงรสก่อนนะครับหรือว่าพวกสาหร่ายทะเลพวกนี้นะครับปริมาณสาหร่ายทะเล30กรัมนะครับซึ่งประมาณตับประมาณนี้นะครับผมมีพลังงานนะครับเพียงแค่7กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคือต่ำมากๆครับและที่สำคัญคือมันมี carb นะครับคือมีตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับเพียงแค่1กรัมนะครับสารอาหารที่อยู่ในตัวของสาหร่ายทะเลปรุงรสเหล่านี้ครับผมนะครับแน่นอนว่ามันจะมีโซเดียมอยู่แน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีในส่วนของไอโอดีนนะครับที่ช่วยทำให้ระดับของฮอร์โมนไทรอยด์ของเราเนี่ยมีความเป็นปกติซึ่ง ฮอร์โมนไทรอยด์มีผลโดยตรงต่อระบบเผาผลาญของร่างกายของเรานั่นเองครับดังนั้นตัวของสาหร่ายทะเลปรุงรสเหล่านี้ครับผมนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือมันช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งได้ในระดับที่สวยงามเลยทีเดียวครับผมนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากที่จะทานอะไรที่มันกระจุบกระจิบที่แบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นแล้วมีประโยชน์และก็ไม่ทำให้เราอ้วนครับสาหร่ายทะเลปรุงรสถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่ดีมากๆในเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีทางอ้วนได้แน่ๆครับผมมาในอย่างที่5ครับผมอย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือ superfood นั่นเองครับนั่นก็คือตัวของไข่นั่นเองครับไข่นะครับผมถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามแล้วก็ลดไขมันครับไข่นะผมตามงานวิจัยแล้วครับพบว่า 91% ที่เราได้นะครับจากตัวของสารอาหารที่มาจากไข่ครับร่างกายจะนำเอาไปสร้างเป็นเนื้อเยื่อใหม่ๆให้กับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อของเรานะครับผมระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ในตัวของไข่ครับผมนะครับจะมีตัวของไขมันดีด้วยซึ่งจะเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เราสามารถสร้างฮอร์โมนดีๆให้กับร่างกายของเราได้ทำให้ตัวของ cell membrane ก็คือตัวของเยื่อหุ้มเซลล์ของเรามีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับโดยหลักการแล้วครับผมไข่นะครับ ต่อให้คุณกินมากแค่ไหนก็ไม่มีทางให้คุณอ้วนเนื่องจากว่าตัวของไข่จะมีพลังงานที่น้อยมากครับและสารอาหารที่ได้จากไข่อย่างที่ผมบอกไปคือมันจะถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นสารอาหารที่นำไปสู่การใช้งานของร่างกายทั้งหมดครับแต่ถ้าใครกลัวเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าในตัวของไข่นะผมจะมีสารที่ชื่อว่าโคลีนอยู่นั่นเองครับโดยโคลีนนะผมถือเป็นสารชนิดหนึ่งที่ช่วยลดระดับของการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายของมนุษย์เรานะครับมันคือเป็นเรื่องที่แปลกนะผมหลายคนเนี่ยกลัวว่าการกินไข่เนี่ยนะผมจะทำให้เขามีระดับของคอเลสเตอรอลที่เพิ่มสูงขึ้นแต่จริงๆแล้วไข่นะผมกลับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดไขมันที่อยู่ในเลือดของเราด้วยนั่นเองครับดังนั้นการทานไข่ครับผมให้คุณกินทั้งฟองไปเลยนะทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงครับต้องบอกงี้ว่าโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราครับผมจะสร้างคอเลสเตอรอลด้วยตัวของเราเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-85% อยู่แล้วครับแต่การทานไข่ผมนะจะทำให้ระดับของการสร้างคอเลสเตอรอลของร่างกายของเรามันลดต่ำลงอย่างมีนัยยะสำคัญอันนี้คือเป็นตามงานวิจัยเลยนะครับและถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับผมคุณต้องการที่จะลดไขมันคุณต้องการที่จะแบบทำให้รู้สึกว่าอิ่มแล้วก็พึงพอใจครับในตัวของไข่นะผมจะมีตัวของโปรตีนอยู่ประมาณ6กรัมนะครับผมต่อไข่1ฟองและมีตัวของไขมันอยู่5กรัมนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมการทานไข่จะได้ในส่วนของทั้งโปรตีนแล้วก็ไขมันดีครับซึ่งตัวของโปรตีนที่ได้จากไข่ครับจะทำให้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเปปไทด์ YY แล้วก็ตัวของฮอร์โมนเลปตินเนี่ยนะครับถูกหลั่งออกมาเช่นเดียวกับตัวของไขมันดีที่อยู่ในตัวของไข่แดงเช่นกันครับจะทำให้ตัวของฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนแห่งความอิ่มเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวของเลปตินแล้วก็ ghrelin ratio คือระดับสัดส่วนของฮอร์โมนแห่งความหิวแล้วก็ฮอร์โมนแห่งความอิ่มนะครับผมมันมีความสวยงามเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมทำให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่สมดุลของความอิ่มนั่นเองครับดังนั้นผมบอกเลยว่าไข่ถือเป็นอาหารชั้นเลิศถือเป็น superfood ที่ต่อให้คุณกินมากแค่ไหนก็ไม่มีทางอ้วนแน่นอนครับและนี่คือ5อาหารหลักๆครับผมนะครับที่จะช่วยทำให้คุณไม่สามารถที่จะสะสมไขมันส่วนเกินได้นะครับในทางตรงข้ามเลยคือมันจะยิ่งทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีขึ้นมีกล้ามเนื้อที่สวยงามขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและก็สามารถที่มีซิกแพคได้อย่างที่คุณต้องการเลยนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับตอนนี้โค้ชปูแน่นกลับมาแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดถึงข้อมูลใหม่ๆที่โค้ชปูแน่นจะเอามานำเสนอในทุกๆวันหลังจากนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องใหม่ของโค้ชปูแน่นครับผม Six Pack Project Thailand ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ